สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับวันนี้ครับ สายยุโรปสายหล่อสายเท่ทั้งหลายครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ BMW 318ise คันนี้ครับ โฉม e46 สภาพนางฟ้าหนึ่งในหมื่นคันครับ ผมกล้าพูดครับ รถคันนี้ครับ วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลครับ ฟังชัดๆฮะ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลครับ รถนี่สีเดิมทั้งคันครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะสักชิ้นครับ สภาพนางฟ้าหนึ่งในหมื่นครับ จะพูดว่าหนึ่งในร้อยมันน้อยไปครับคันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันสั้นๆฮะรถเพิ่งมาเลยครับผมนี่ครับ เพิ่งลงจากเทรลเลอร์ฮะกลางฝนเลยนะครับ นี่มารับรถนะฮะวันนี้รถเพิ่งมาถึงอุดรธานีหมาดๆเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันนิดนึงฮะว่าหล่อยังไงเท่ยังไงฮะ อ้าวมาเลยนะครับผม มาเลยครับ มาดูแบบเรียกน้ำจิ้มกันก่อนครับ ขอบพระคุณพี่ชายที่น่ารักนะครับ ส่งรถสวยๆมาให้นะครับผมนี่ครับ เพิ่งได้มาจากกรุงเทพมหานครครับ ได้ป้ายชลบุรีสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ท่านใดอยู่ทางภาคตะวันออกทางชลบุรีฮะเอาป้ายนี้ไปใช้เอาไปโอนได้เลยนะครับ อยากได้ป้ายนี้ก็ได้นะครับ สุดหล่อคันนี้ครับผม เป็น BMW e46 ครับ สามหนึ่งแปด ไอ เอ เอส อี นะครับ ตัว top option เลยครับผม เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีครับ ไฟยกแล้วนะครับ นี่ครับดูไฟตาได้ฮะ เป็นโฉมไฟยกแท้ๆครับ ปี สองพันสี่ แท้ครับผม นี่ครับ สองห้าสี่เจ็ด นะครับ งดงามสุดๆครับ นางฟ้าหายากสุดๆครับผม รถคันนี้ครับ เป็นรถมือที่สองเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ วิ่งแค่แสนห้าพันโลครับ งดงามมากๆครับ ผมเอามานี่มาตั้งขายได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ นี่เอามาให้ชมกันก่อนเลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้ครับหล่อสุดๆครับผม น็อตไม่ขยับสักตัวครับ สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นครับ นี่ ติดไฟเปลี่ยนอ่าไฟหลังไฟท้ายนี่รมดำนะครับ นี่ครับ เป็นโคมรมดำฮะ ตกแต่งมาสวยพองามนะครับ นี่ ดูทะเบียนครับผมนี่ครับ รถเพิ่งมาอุ่นๆเลยนะฮะเทรลเลอร์นี่มาฝ่าฝนมาเลยครับผม นี่ครับ สวยงดงามสุดๆครับรถคันนี้ครับ บอกเลยครับสภาพแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วครับ รถอายุขนาดนี้วิ่งแค่แสนโลครับ นี่ฮะ ดูเลยนะครับ e46 ไฟยกนะครับ อย่างเท่เลยฮะเป็นตัว เอส อี ด้วยครับเบาะไฟฟ้าครับผม นี่ตัว top option เลยนะครับ แม็กก็ทำรมดำมานะฮะนี่เป็นดำด้านนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สวยงามกริบๆเลยนะครับผมยางบิดโตน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับ นี่ครับ สวยแบบนี้ครับโดนตาโดนใจสายหล่อแน่นอนฮะสาย บี เอ็ม ไม่ควรพลาดเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูภายในสักนิดนะครับ เปิดภายในสักนิดครับผม อืมหล่อมากๆเลยนะครับ ดูเลยครับผม ชัดๆฮะพวงมาลัยกิ๊บๆแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยจัดครับผมสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ จะไปหาที่ไหนฮะนี่ให้ดูเลขไมล์กันแบบ จัดจะหนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามกิโลครับณวันที่มาถึงอุดรธานีนะครับ นี่ไมล์แท้จากเจ้าของเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ นี่ครับมี cruise control ครับผมนี่ฮะ พวงมาลัย M ครับซาลาเปาครับตัวท็อปจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับสามก้าน M นะครับ นี่ครับ สามหนึ่งแปด ไอ เอ เอส อี ครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่สูบครับผม นี่ครับแจ่มมากๆครับ ดูเลยนะฮะ ดูกันให้จัดๆชัดๆเลยครับผม เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานครับ นี่ครับ จะไปหาได้ยังไงครับสภาพแบบนี้ครับ เบาะหนังแท้ครับผม สวยใสปิ๊งๆจากโรงงานครับนี่ฮะเบาะไฟฟงไฟฟ้าครับ ตัวท็อปสุดครับผม อืม เยี่ยมยอดมากๆนะครับ รีวิวกันแบบเรียกน้ำจิ้มไปก่อนนะครับวันนี้ครับ ฝนตกฮะก็จะทำงานไม่สะดวกนิดนึงฮะ แต่อดใจไม่ได้จริงครับอยากให้ทุกท่านได้ชมฮะ สุดหล่อสุดเท่คันนี้ฮะ ท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะฮะ จับจองได้นะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับเนี่ยเทรลเลอร์ไปแล้วนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไงผมจะล้างทำความสะอาดแล้วมารีวิวกันใหม่นะฮะ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้ครับตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับคันนี้ครับ สุดยอดครับพลาดแล้วจะเสียใจครับบอกคำเดียวครับ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม